สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me และในวันเสาร์นี้ก็จะเป็นวันเสาร์ที่ 5 และอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในแต่ละวันจะเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มกันเลยค่ะคนที่เกิดวันเสาร์วันพุธกลางคืนแล้วก็วันอังคารเนี่ยสำหรับในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะสีมงคลให้ใช้สีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงค่ะแล้วถ้าเกิดพูดถึงดวงชะตาเนี่ยในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะเรื่องของโชคลาภเนี่ยมองเห็นอยู่ค่ะแม้จะไม่มากมายอะไรนักนะคะแต่ในเรื่องของการงานเนี่ยเรียกว่าราบรื่นดีค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือคำพูดคำจานี่แหละจะทำให้เรามีปัญหากับคนใกล้ชิดใกล้ตัวได้เพราะฉะนั้นจะพูดจะจาอะไรให้คิดก่อนพูดสำหรับดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะสีมงคลของคุณคือสีขาวสีเขียวสีม่วงอ่อนแล้วในดวงชะตาของคุณในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะเรื่องของการงานมีความก้าวหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดต่อประสานงานก็ดีหรือการนำเสนอสินค้าการจัดโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยเรียกว่าจะได้รับผลการตอบรับอย่างดีเลยทีเดียวในเรื่องของความรักถือว่าราบรื่นนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังคือการใช้จ่ายค่ะเพราะว่าเงินทองเนี่ยมันอาจจะสิ้นเปลืองนะคะจนให้เกิดภาวะของหนี้สินได้ด้วยเช่นกันส่วนดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสบดีและก็วันจันทร์เนี่ยวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะสีมงคลคือสีขาวสีเขียวชมพูแล้วก็สีเทาค่ะแล้วในดวงชะตาของคุณในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ค่ะเรียกว่าดีทีเดียวแหละไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็มีความก้าวหน้าการเงินก็หมุนคล่องแล้วยังมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาอีกด้วยแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะแล้วในเรื่องของยานพาหนะเนี่ยที่อาจจะต้องถึงเวลาที่ต้องซ่อมหรือต้องดูแลต้องใส่ใจกับเรื่องของรถราบ้างนะคะสำหรับในรอบสัปดาห์นี้ค่ะเครื่องประดับนำโชคจะเป็น ทับทิมโอปอทองคำแล้วก็หินไหมทองค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เราจะสักการะบูชานะคะเพื่อหนุนดวงเราในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภจะมีองค์พระราหูพระพิฆเนศแล้วก็น้องกุมารแล้วถ้าคุณจะหนุนดวงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะก็จะมีหลวงพ่อทันใจหลวงพ่อโตแล้วก็องค์พระศิวะมหาเทพ สำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนหรือเกิดในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะและเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยเน้นเลยค่ะการซื้อที่ดินถวายวัดการทำบุญเกี่ยวข้องกับการมุงกระเบื้องหลังคาการยกช่อฟ้าสามสิ่งนี้นะคะจะเป็นอานิสงส์ให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการนะคะเราตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็แล้วแต่จะไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ เรื่องของอาหารค่ะจะใส่บาตรเลี้ยงพระหรือถวายสังฆทานเนี่ยในอาหารนั้นนะขอให้เป็นอาหารที่เป็นประเภทเส้นนะคะขนมจีนก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะเพราะตรงที่จะเป็นเคล็ดค่ะให้เราเนี่ยจะกระทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีความยืดยาวนะคะการเงินก็จะเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุดด้วยเช่นกัน มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน 2565 ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 8 เลข 2 เลข 3 เลข 0 แล้วก็เลข 5 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 8 ชุดจับคู่ 6 1 6 4 6 7 6 9 1 4 4 8 7 8 9 8 แล้วเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ค่ะที่ 6 พฤศจิกายน 2565 นะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 1 เลข 7 เลข 0 เลข 5 เลข 6 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 1 ชุดจับคู่ 3 2 3 4 3 8 3 9 2 1 4 1 8 1 9 1 อันนี้ก็จะเป็นการวางตัวเลขเด่นไว้นะคะทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เลยค่ะทุกท่านนะคะอย่าลืมนะอาจารย์รักษ์เน้นเสมอนะการให้ทานกับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากจะเป็นอานิสงส์ให้เราเนี่ย นะคะ เวลามีอะไรก็แล้วแต่จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือข้อสำคัญนะยังส่งผลในเรื่องของโชคลาภด้วยเช่นกันมาพบกันใหม่ค่ะในครั้งหน้ากับรายการเลขเด็ดประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมีดับมีเหมือนเดิมค่ะ สำหรับเสาร์อาทิตย์นี้อาจารย์รักษ์ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขแล้วก็รับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าสวัสดีค่ะ